ครูใหญ่ ฟัด นายใหญ่ เกมขัดขวางสร้างคะแนนนิยม ยังไม่ทันที่ข่าวลือเรื่องการจับมือกันระหว่างภูมิใจไทยและก้าวไกลจะซาลงเลย แต่ภูมิใจไทยก็เริ่มปฏิบัติการใหญ่ฟัดใหญ่ซะแล้ว หรือเรียกว่าครูใหญ่ฟัดนายใหญ่ ซึ่งจะฟัดกันจริง หรือแค่ขัดใจนายใหญ่ เพื่อต่อรองข้อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ก็ยังไม่ทราบได้ แต่ที่แน่ๆ ภูมิใจไทยของครูใหญ่เนวิน ไม่เคยยิงหนึ่งนัดเพื่อนกตัวเดียว วันนี้ 7 ดอกจิกจะมาสรุปให้ฟังครับ ย้อนกลับไปช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ในการประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยที่นายอนุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการไปศึกษาความเป็นไปได้ ข้อดีข้อเสียของการแก้กฎหมายการถือครองอสังหาริมทรัพย์ของชาวต่างชาติในประเทศไทย เพื่อหวังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ชวนรับภารกิจอย่างเต็มใจ นอกจากนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยังแก้ต่างแทนรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยทุกข้อ ซึ่งนั่นเป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิบัติการครูใหญ่ฟัดนายใหญ่ เพราะอย่าลืมว่าสิ่งที่นายอนุทินเคยพูดไว้ แล้วใครต่อใครต่างขบขันเย้ยหยันกับคำพูดที่ว่างานที่สั่งวันนี้ต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน หาใช่คำพูดโอ้อวดเกินจริงแต่อย่างใด แต่เป็นการแสดงนัยยะให้เห็นว่าพรรคภูมิใจไทยของครูใหญ่เนวินนั้นวางหมากเตรียมแผนการเดินหมากไว้ล่วงหน้า รวมทั้งเดินเบี้ยเล็กๆ และเดินหมากสำคัญบางตัวไว้เพื่อเปิดทางปฏิบัติการขั้นสุดท้าย และในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้นายชาดารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจากพรรคภูมิใจไทย ก็เริ่มเดินหมากต่อจากนายอนุทินที่รับลูกมาตอนแรก ด้วยการปกป้องข้อกล่าวหาของพรรคก้าวไกลในเรื่องเอื้อประโยชน์นายทุนอสังหา บางรายการจากการแก้กฎหมายนี้ แต่ที่น่าจับตาต่อไปก็คือนายชาดาได้สื่อสารถึงพรรคเพื่อไทยและนายกเศรษฐาทางอ้อมว่าหากผลศึกษาการแก้กฎหมายพบว่าจะเกิดผลเสียมากนายกก็คงไม่ฝืนเพราะแผ่นดินเป็นของคนไทย จะทำอะไรต้องถามประชาชนพรรคภูมิใจไทยได้สื่อสารออกมา2ทางแล้วตอนนี้ ทางที่1คือการรักษามารยาททางการเมืองในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล ด้วยการรับลูกรับภารกิจที่ครม.มอบหมาย รวมทั้งแก้ต่างข้อครหาให้เพื่อไทย และทางที่2คือการแสดงจุดยืนของภูมิใจไทยก่อนผลศึกษาจะออกด้วยซ้ำว่าหากไม่ดีก็ไม่ต้องทำเพราะแผ่นดินเป็นของคนไทย จากเกมแก้กฎหมายอสังหาริมทรัพย์ที่ผู้คนอาจเข้าใจว่าเป็นเกมระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้าน เป็นเกมระหว่างคนอยากขายสิทธิ์ในการครอบครองแผ่นดินไทย กับคนที่คัดค้าน แต่ในเรื่องนี้มันยังมีอีกเกมที่เล่นไปพร้อมกันด้วย เป็นเกมชิงไหวชิงพริบฟัดกันระหว่างครูใหญ่กับนายใหญ่ โดยนายใหญ่เริ่มก่อนด้วยการมอบภารกิจมาให้ลูกน้องครูใหญ่ถูกด่าก่อน แต่ครูใหญ่ก็กล้าพอให้ลูกน้องปกป้องแก้ต่างแทนให้นายใหญ่ตายใจ แต่หากนายใหญ่ไม่ทำตามข้อตกลงที่เคยให้กันไว้ หรือครูใหญ่เห็นว่าได้ไม่คุ้มเสียพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมจะถอนทัพไม่สนับสนุนการแก้กฎหมายนี้ ด้วยการอ้างถึงผลเสียที่มีมากกว่าผลดี และอ้างผลกระทบต่อประชาชนเจ้าของแผ่นดิน และโยนกลับไปให้พรรคเพื่อไทยของนายใหญ่ต้องตัดสินใจ ตอบข้อครหากับสังคมเอง โดยที่ภูมิใจไทยของครูใหญ่ก็ยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนเดิม แต่ได้เพิ่มคะแนนนิยมจากจุดยืนในการไม่สนับสนุนแก้กฎหมายนี้ สุดท้ายแล้วไม่ว่าผลการศึกษาการแก้ไขกฎหมายอสังหาริมทรัพย์จะออกมาอย่างไร มติคณะรัฐมนตรีในอนาคตจะไปทางไหนพรรคภูมิใจไทยก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ และอาจจะชนะทั้งนายใหญ่และได้ใจประชาชนที่ไม่อยากให้มีการแก้กฎหมายนี้ แม้อาจจะใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าจะรู้ผล แต่ครูใหญ่เนวินอาจนั่งยิ้มและหัวเราะกับชัยชนะล่วงหน้าไปแล้ว และนี่ก็ตอกย้ำให้เห็นว่าสั่งวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวานมันมีจริง ติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิก